สบายดีท่านผู้ชม คือนอนกะด้อเดี้ยแท้วะ โอ้ย ทางนอกน่ะฝนตกเด้เดี๋ยวนี้ ก็ได้ว่าสิเซา เอามือจับโทรศัพท์เจ้าหน่อย ก็เย็นอยู่ซะ ส่วงไข้แล้วนี่ บ่อยากกินข้าวบ่ โอ้ย หนาวมึง แนวใดคันไข้นะ คันบ่สบายนะ เมียเขามันยังนั่งซบกันแตก <coughs> เพลียขนาดเลย เฮาน่ะไข้ตามหลังพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดีขึ้นแล้ว ไข้หวัด ไข้หวัด ไวรัสมันมาพร้อมกับพายุ ปวดหัว ก็เลยติดนีโอบันไว้ นีโอบันบ่ว่าซื่อมัน นีโอบัน เออ แม่น นีโอบัน บ่อยากจักดีแล้วบ่ กินอยู่น้ำนะ กินแน่ ลุกมากินแน่ อย่านอนหลายๆ ไปอาบน้ำแน่ไป ส่วงแล้วไข้นะนี่ มันฮ้อนนี่ ฮ้อนอยู่ อัดยาฟ้าทะลายโจรลงไป 4 เม็ดแน่ มึงเป็นจั่งใดวะ ห่วย อิหยังเกาะ ดีคอนเจนอีก 2 พอดีเป็น 6 เม็ดแน่ <coughs> แต่รู้สึกว่าลงคอแล้วตอนนี้นะ ลงคอเรียบร้อย หายไวๆ นะบ่าวหมี ขอบคุณนะครับผม ปวดหัวเยอะ ปวดหัวอยู่บ่ หืม กะโตกะเย็น บอกให้ลูกไปหาอาบน้ำแหน่ เน่ามั้ง ปวดหัวตุบๆๆๆ มันเริ่มตั้งแต่มื้อให้น้องการอันบีบหัวให้พุ้นนะเฮานะ แล้วเมื่อวานนี้ก็เริ่มมา เริ่มมา หนักมา หนักมา ก็เลยรีบเอาลูกไปส่งก่อน ก่อนสิเป็นไข้หนัก นี่สิบ่มีแฮงไปส่งมัน ยามกลางคืนน่ะฮ้อนฮ้อนหนาวหนาว บ่าวบอยพาบ่าวหมีไปฉีดยาเลย เดี๋ยวก็หายครับ นอนพักผ่อนเยอะๆ เดี๋ยวมันก็หาย แต่เฮาไปนอนหลาย เฮาแบบเจ็บกระตนกระโต พี่น้องเอ้ย มันมีแนวอันดี อยู่ทางในก็เป็นไข้กันนะ เดี๋ยวสิไป เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ธรรมดาบ่ หนูเล็กกับน้องน้ำค่ะ น้องน้ำไม่นอนเหรอลูก ทำไมไม่นอนคะ หีเขียวนี่ นอนค่ะ นอน เดี๋ยวแม่มาแล้วนี่ นอนเลย อีเอื้อยไปไสซะ อีเอื้อย เอื้อย มันแม่นอยู่งัวเฮานี่ บ่ได้แม่นได้นี่ ไล่ออกไปแม่ อ้าว มึงละให้งัวเขาเข้ามาเลี้ยงงัวเขาเสยเนาะ อีหนาวมึง ฝนตกอีกเนาะ มันเป็นหยังนะ บ่ได้อยากข้าว บ่ได้กินน้ำ น่ะ กะโตกะเย็นเด้ซะ เมื่อวานเนี่ยนะนอนสลบสไล บ่ได้มีไผเบิ่งไผเลยจ้า ซุมเฮากินยา เฮากินยาก็เลยแบบ น้ำมูกมันก็เลยบ่ได้ไหลพี่น้องเอ้ย น้ำมูกบ่ได้ไหลดอก เอาสู แต่ปวดหัวจริงๆ เธอโอเคไหม เป็นอะไรหรือเปล่า มีห่มบางอย่าง มาที่ผ้าห่ม ห่มกะใส่ทะลักหมดเลย มึงเอ้ย เมื่อวานนี่ต่างคนต่างนอน นอนตั้งแต่บ่ายจนว่า จนฮอดตี 4 จั่งได้ลุก ลุกมาแล้วพากันลุกไปแล้วก็ไปใส่บาตร ไปตักบาตรไปทำบุญ ทำบุญมาแล้วก็กินข้าวแล้ว กินยาก็เข้ามานอน โอ๊ย เข้าเฮือนได้นะเบิดเฮือนจ้า เมื่อวานนี้เช็ดโตให้แล้วก็ไคแน่ เย็นอยู่เด้นี่ เย็นอยู่ หนักหัวบ่จักเนาะ ปวดหัวบ่จักวะ คิงเฮาคือเย็นซะ คิงคือฮ้อนซะ พุ้นน่ะ เหื่อเต็มอยู่ นี่ว่าเจ๊กากีขับรถมา มาถาม เป็นแนวใดว่าซั่น นอนอยู่ พากันนอน บ่ฮู้เมื่อดอกว่าผู้ใดมา ทีนี้โอบานเข้าไปแล้วไข้แน่ เซาอันปวดหัวแน่นิดนึง โอเค เดี๋ยวก็หายแล้ว พักผ่อนนอนเยอะๆ นะ ว่าในลูกชายคำบางที เย็น มันก็บ่ได้ฮ้อนนี่ มันก็เย็นอยู่ ฮ้อนบ่เฮ้ย เจ้าคือบ่ไปอาบน้ำบ่ ลุกไหวอยู่นี่ ไปอาบน้ำนะปะ เพราะมันสิได้ซื่นเลย สภาพ ขอบคุณมากนะครับทุกท่าน ทุกกำลังใจครับผม เดี๋ยวพักผ่อนอีกสักพักก็คือสิดีขึ้นแล้วล่ะ เฮาก็พักผ่อนซะก่อน เฮาสิพาเขาไปเที่ยว <laughs> จะไหวไหมนี่ ฮะ ว่าสิพาเขาไปเที่ยวว่าซั่นวะ เสียงไผวะ